ผืนดินคือหัวใจของการเกษตร และเป็นรากฐานของชีวิตมนุษย์ แต่วันนี้ดินจำนวนมากทั่วโลกกำลังเสื่อมโทรม จากการใช้สารเคมีอย่างต่อเนื่อง จากการเพาะปลูกโดยไม่ฟื้นฟู และจากการพังทลายของหน้าดินที่ไม่อาจทดแทนได้ในเวลาอันสั้น ดินที่เคยอุดมสมบูรณ์กำลังสูญเสียพลังชีวิต ไม่สามารถเก็บกักน้ำหรือธาตุอาหารได้เหมือนเดิม และนั่นหมายถึงผลผลิตที่ลดลง และความมั่นคงทางอาหารที่สั่นคลอน แต่ในทุกปัญหาย่อมมีคำตอบ และคำตอบนั้นคือ Cap Soil Help แคปซูลฟื้นฟูดินอัจฉริยะ แคปซูลเล็กๆ นี้ไม่ใช่แค่ปุ๋ยชีวภาพธรรมดา แต่คือการรวมพลังของธาตุอาหารหลักและรอง จุลินทรีย์ที่มีชีวิตเช่น ไรโซเบียม ไมคอไรซา และไตรโคเดอร์มา รวมถึงสารปรับสภาพดินอย่างไบโอชา และซีโอไลท์ ทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยเปลือกที่ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ค่อยๆ ปล่อยสารอาหารออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อคืนชีวิตให้กับผืนดินทีละน้อย แต่ยั่งยืน เมื่อใช้ Cap Soil Help ดินที่เสื่อมโทรมจะกลับมามีชีวิต พืชเติบโตแข็งแรง ผลผลิตมีคุณภาพ เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง และสิ่งแวดล้อมได้รับการปกป้อง นี่ไม่ใช่เพียงการแก้ปัญหาการเกษตร แต่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของชุมชน การสร้างความมั่นคงทางอาหาร และการส่งต่อโลกที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นต่อไป เพราะทุกแคปซูลไม่ใช่แค่ปุ๋ย แต่คือความหวังของผืนดิน Cap Soil Help